จะมาให้พี่ริวช่วยขอหวยเนี่ย
นั่นไงว่าแล้วเชียวถูกแน่ๆคุณผู้ชมงานนี้
อ๋อพี่ริวเขาซื้อประทัดกันหรือเปล่า
อ๋อ
คือหมื่นนัดแสนเสียงค่ะ
หมื่นนัดแสนเสียงบารมี
อ๋อบารมี
ไอ้ไข่
ไอ้ไข่
ผู้ปกปักรักษา
ปกปักรักษา
อยู่ณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
อยู่หน้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
อันนี้ก็อาจจะคิดเอาเองก็ได้นะฮะแต่ที่เห็นก็คือเลข7ขึ้นมาก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้คุณอยู่กับรายการได้ดีเพราะมีกู
ได้ดีเพราะมีกู้
อยู่กันที่นครศรีธรรมราชนะคะ วันนี้เราตั้งใจจะมาหาไอ้ไข่กัน
เออ
แต่ว่าการที่เราจะมาหาไอ้ไข่เนี่ยเราก็ต้องหาเรื่องปรึกษานิดนึงปรึกษาอาจารย์กูนิดนึงว่าเราอ่ะจะมาขออะไร
อืม กับใครดี ก็ว่าใครเอ้ย
ไม่ใช่เราจะมาขออะไรกับไอ้ไข่
ใช่ ไม่ไม่ บอกเลยเหรอว่าแบบเรามาใคร
ไม่บอกเรื่อง
คุยอะไรกันเนี่ย
เอ้า
รออยู่ตั้งนาน รู้ไหมรอนานมากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวไอ้ไข่ไม่รอเรานะ
โอเค วันนี้เราจะไปหาไอ้ไข่กันพี่ริว
ครับ
ที่พาพี่ริวมาวันเนี้ย
เพื่อ
จะมาให้พี่ริวช่วยขอหวยเนี่ย
นั่นไงว่าแล้วเชียวถูกแน่ๆคุณผู้ชมงานนี้ มีอยู่2อย่างอ่ะถูกแน่นอนกับถูกกิน นะครับผมเอาเป็นว่ายังไงก็ตามนะฮะมาแล้วก็ขอทำหน้าที่เต็มที่ใครที่มานครศรีธรรมราชแล้วอยากจะมาไหว้ไอ้ไข่แบบถูกต้องนะฮะวันนี้เดี๋ยวพี่ริวจัดเต็มแน่นอนและที่สำคัญครับทิ้งท้ายเลยนะฮะนั่นก็คือ เลขเด็ดครับ
อ่า
จะเด็ดขนาดไหน
ห้ามพลาดเลยครับ
โอเค ตอนนี้เราสามคนกำลังเดินทางไปที่วัดเจดีย์
อ่า
ที่มีไอ้ไข่อยู่นะคะ แต่ว่ามึงลอง search รีวิวดูก่อนว่าเขาว่ายังไงกันบ้างรีวิว
search ว่ารีวิวไอ้ไข่วัดเจดีย์
อ่า
คนที่เคยไปเขาโพสต์ไว้ว่าเขาขอเรื่องงาน จากที่เขาไม่มีอะไรเลยเว้ยแล้วผ่านไป2
อืม
ปีอะตอนนี้ชีวิตเขาดีขึ้น เพราะว่ามาบูชาไอ้ไข่
อ๋อ แล้ววันนี้เราจะไปขออะไรลองปรึกษา
แต่
อาจารย์ริว
อ้าวอาจารย์
เรียกซะไม่กล้าเดินด้วยเลยนะต้องเรียกพี่ริวนะครับผมก็ไอ้ไข่นะครับถ้าเกิดใครหลายๆคนได้ติดตามตอนนี้ก็โด่งดังมากๆหลายคนก็จะไปไหว้กันนะฮะส่วนใหญ่ก็ไม่พ้นเรื่องการงานการเงินความรักต่างๆนะครับแต่ที่โดดเด่นที่สุดเลยนะฮะที่เป็นข่าวคราวกันก็คือคนมาขอเรื่องงานและประสบความสำเร็จจนทุกคนต้องไปบนด้วยการจุดประทัดนะฮะและอีกหนึ่งเรื่องฮะที่กำลังฮือฮากันมากก็คือทุกวันที่1และวันที่16ของเดือนนะครับนั่นก็คือ
หวยออก
ใบหวยนั่นเองครับผม
เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเนี่ยเราจะถึงวัดเจดีย์กันแล้ว
ครับ
เราต้องเตรียมตัวเตรียมซื้ออะไรบ้างไหม
ก็ถ้าตามความเชื่อนะครับผมถ้าคุณจะไปขอพรไปเสี่ยงโชคเราก็ซื้อประทัด
อืม
นะครับใครที่สำเร็จสมหวังแล้วเขาก็จะซื้อชุดทหารซื้อไก่
ครับ อ่า
นะครับผมเอาไปถวายไอ้ไข่
เหรอ
นะครับผมแล้วก็บางที่ก็จะเป็นขนม
อืม
นะครับน้ำแดงอย่างเงี้ยครับเอาไปไหว้
แต่ถ้าจะขอหวย
ขอหวยต้องประทัดครับ
ประทัดเท่านั้นนะ
หรือไม่ก็อาจจะเป็นธูปที่เขาทำขายกันนะครับผมเป็นธูปที่จุดแล้วจะเห็นตัวเลข
ยังไงก็เดี๋ยวไปดู
ก็ ไปดูกันอันนี้ทำในวิธีแบบของริวแต่อาจจะมีความคล้ายคลึงกับทางที่วัดหรือเปล่าแต่ทางที่ดีนะครับถ้าเกิดใครที่ไปแล้วทำตามกฎระเบียบของวัดดีที่สุดนะครับผม
อืม ครับ ครับผม
จ้ะ
อ๋อพี่ริ้วเขาซื้อประทัดกันหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อใช่
ทำไมต้องซื้ออะพี่
คือประทัดเนี่ยหมายถึงความรุ่งเรืองความเจริญการจุดประทัดให้หมายความว่าการขอพรนั้นนะให้สมหวัง
อืม อืม อ๋อ
นะครับอย่างที่ขอหรือบางคนที่เขาสำเร็จแล้วสมหวังแล้วเขาก็มาจุดประทัด
อืม
ก็คือเหมือนเป็นการบอกให้รู้ว่าเขาอะได้โชคได้ลาภไปแล้วและที่สำคัญก็คือในประทัดมีเลขอยู่ข้างในนั่นเองเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะนิยมจุดกันแล้วก็จะดูว่าเลข
อ๋อ เหรอ
ที่ออกเป็นเลขอะไรเริ่มต้นที่ประทัดอะไรดีเนาะ
ได้
เอาไซส์ไหนดี ป้าช่วยชี้หน่อยกล่องไหนรางวัลที่หนึ่ง
เอาป้าชี้หน่อย
อ้าวป้าเงียบ
ถ้าป้ารู้ป้าก็เอาเองแล้ว
นั่นไงคำตอบนี้ถูกต้องนะจ๊ะ
นะ
คนที่มาส่วนใหญ่เขานิยมเอา1,000 นัด 2,000 นัดหรือกี่พันนัดครับที่เวลาเขามาไหว้ไอ้ไข่กัน
อ๋อแล้วแต่เขาอยากได้ก็อยากได้ปังๆก็กล่องใหญ่ๆไปเลย
อ๋ออยากได้ปังๆเอากล่องใหญ่
อ๋อ อันนี้คือกล่องใหญ่สุดป่ะครับ
ใช่ นี่ยังไม่ใหญ่
พี่
ๆใหญ่สุดนี่กี่พันนัดครับ
สุดค่ะ ใหญ่สุดคือ10,000 นัดแสนเสียงค่ะ
10,000 นัดแสนเสียงราคา
1,200ค่ะ
1,200ถูกมากๆเลย
มันจะหนักค่ะ
โอ้โห
อ๋ออุ้ย
โอ้โหหนักจริงนะเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นพี่
แสนเสียง 1,200นะครับโอเคเอาอันนี้ละกันครับผม
อืม
ตอนนี้เราถึงที่วัดเจดีย์กันแล้ว อย่างแรกเลยต้องทำอะไรก่อนคะพี่ริว
ก่อนอื่นก็เราก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยแบบนี้ผ่านจุดคัดกรองด้วยนะครับผม
ใส่ดิ
นะแล้วพอเรามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีคนเดินเยอะแยะเลยเข้าไปนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราจะต้องไปกราบนมัสการองค์พระประจำวัดก่อนนะครับแล้วก็จะมีรูปปั้นไอ้ไข่ดั้งเดิมนะครับผมที่อยู่ในนี้นะฮะแต่ในนี้เนี่ยเราไม่สามารถทำอะไรได้นะครับผมจะมีจุดที่เราจะไป ถวายของจุดประทัดอะไรนี่อีกจุดหนึ่งนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในไปไหว้ด้วยกันก่อนไปขอพรก่อนว่าวันนี้เราจะมาขอโชคขอลาภจากไอ้ไข่นั่นเองครับ
เป็นขั้นตอนแรก
ไปกันเลย
ได้ ตอนนี้ก็พาคุณผู้ชมทุกคนนะฮะมาถึงจุดที่เราเชื่อกันว่านะครับที่เขาบอกว่าเป็นภาพไอ้ไข่ดั้งเดิมนะครับผมแล้วก็ทุกคนก็จะนำของมาถวายก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปจุดประทัดนะครับ ก็นี่เลยครับง่ายๆฮะ เอาประทัดขึ้นมานะครับ ยกแล้วเราร่วมกันอธิษฐานครับจับ
โอเค
นะครับแล้วก็เอ่ยนามนะครับผม นะขอบารมี
ขอบารมี
ไอ้ไข่
ไอ้ไข่
ผู้ปกปักรักษา
ผู้ปกปักรักษา
อยู่ณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
อยู่ณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
หากดวงจิตของท่าน
หากดวงจิตของท่าน
อยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่
ได้โปรดมา
ได้โปรดมา
อำนวยอวยพร
อำนวยอวยพร
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
แจ้งชื่อนามสกุลครับนายปรวัติ ลิมรัตนอาภรณ์ ให้สำเร็จ
ให้สำเร็จ
ดังสมประสงค์
ดังสมประสงค์
ที่จะตั้งจิตอธิษฐาน
ที่จะตั้งจิตอธิษฐาน
ต่อไปนี้
ต่อไปนี้
เอาละครับทั้งสองอธิษฐานเองนะครับริวจะเป็นตัวแทนคุณผู้ชมจะขอพรให้คุณผู้ชมนะครับผม
ได้
ครับ ก็ขอให้ไข่นะครับถ้าดวงจิตอยู่ที่นี่และรับทราบแล้ว มาอำนวยอวยพรให้คุณผู้ชมนะครับ ได้ดีเพราะมีครูที่ติดตามชมอยู่ในตอนนี้ขอให้โชคดีประสบความสำเร็จวันนี้นำประทัดมาถวายนะครับมาจุดให้หากไอ้ไข่รับรู้ได้ก็ขอให้อวยพรให้คุณผู้ชมที่ดูรายการได้ดีเพราะมี Goo เฮงเฮงรวยรวยประสบความสำเร็จครับ สาธุสาธุสาธุแล้วเราก็วางไว้ครับ เป็นการอธิษฐานเรียบร้อยนะครับผม
อันนี้คือที่ไหนคะพี่ริว
ก็ถ้าเห็นจากจำนวนคนที่เข้ามาเยอะๆแน่นอนครับผมนี่ก็คือในวิหารที่มีการตั้งรูปปั้นของไอ้ไข่นะครับซึ่งเป็นรูปปั้นดั้งเดิมแล้วก็เป็นของแท้นะครับที่อยู่ด้านในนี้ซึ่งด้านในนี้ไม่อนุญาตให้จุดธูปนะครับเข้ามาขอพรมาที่ฐานด้านในได้เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่านะครับไอ้ไข่จะประทานพรให้เรายังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวเราตามพี่ริวมาเลยครับ เมื่อกี้พี่ริวถ้าเห็นในภาพพี่ริวรูปมือที่ ไอ้ไข่ที่เป็นรูปปั้นไม้นะครับอันนี้ก็อาจจะคิดเอาเองก็ได้นะฮะแต่ที่เห็นก็คือเลข7ขึ้นมาก่อนนะครับเลข8แล้วก็เลข0นะครับ780นะครับแล้วก็อีกเลขหนึ่งนะฮะที่ได้ยินก็คือ44เดี๋ยวเราไปดูว่าตอนจุดประทัดมีอะไรใกล้เคียงไหมนะครับถ้าใกล้เคียงก็ขอให้เฮงครับ
สรุปเลยนะคะ <laughs> ก็คือจากที่ วิธีการของพี่ริวที่พี่ริวแนะนำมาเนี่ย ขั้นตอนในการมาไหว้ไข่เนี่ยอันนี้เป็นวิธีของพี่ริวนะเป็นความเชื่อของส่วนบุคคล
อืม
จุดแรกอะที่ควรมาเลยเนี่ยตามของพี่ริวก็คือเรามาถึงปุ๊บเราเอาของมาวางไว้ตรงด้านหน้า
ก็คือของอันนี้
ใช่จะเป็นรูปปั้นของที่เราจะมาถวายวางไว้แล้วเราก็อธิษฐานแล้วก็วางของไว้ก่อน
หลังจากที่ไหว้ ภาพวางของเสร็จแล้วใช่ไหมครับจุดที่สองมันจะเป็น รูปปั้นของไอ้ไข่ ซึ่งจะมีคนแบบมากมายเลยเข้าไปขอพรกันการขอพรก็คือแตะไปที่ตัวรูปปั้น แล้วก็บางคนก็อาจจะใส่เงินเพื่อเป็นการที่แบบว่าให้ไอ้ไข่แล้วเราจะได้เงินทองกลับมามากมายประมาณนี้เป็นความเชื่อ
เออประมาณนั้น
ก็พอ บูชาไหว้ขอพรเสร็จออกมาที่จุดเดิมจุดที่หนึ่ง
เราก็ มาเอาของที่เรา
อืม
ฝากไว้ตอนแรกถวายไว้ตอนแรกเพื่อเอาไปอย่างของเราเนี่ยเป็นประทัดเราก็มาเอาแล้วเราก็จะไปจุดประทัดต่อ
อ่า แต่ว่าคนที่มาไม่จำเป็นจะต้องประทัดเท่านั้นใช่ไหมการบูชามันต้อง
ใช่ อันนี้เรื่องหวยโดยเฉพาะ
ที่เห็นมีอะไรบ้างนะมีไก่
มีไก่มีชุดทหารมีของเล่น
เออ เออ
ประมาณนี้
แล้วแต่จะซื้อเลยเพราะว่าระยะ ทางเข้ามานี่คือแบบเพียบ
ใช่มีหลายอย่าง
แต่ไฮไลท์ที่เรามาวัดเจดีย์เพื่อไหว้ไอ้ไข่กันนะครับ ต้องไปติดตาม EP หน้า เพราะว่าหลังจากที่เราไหว้เสร็จทุกอย่างแล้วเนี่ย เราจะเอาประทัดตัวเนี้ยไปจุด แล้วเราก็จะเอาไปซื้อลอตเตอรี่ แล้วก็จะมาลุ้นว่าเราจะถูกรางวัลไหม
แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้นะเพื่อจะได้ติดตามใน EP หน้าได้
กับรายการได้ดีเพราะมีกู
ได้ดีเพราะมี
รวยรวย
ครั้งแรกในชีวิตกับการ ขูดหาเลข ทำยังไงวะ
จะมาจุดประทัดเพื่อรอดูหางเลขของประทัดนะครับว่าจะได้เลขอะไรครับผม เลข ที่ออกคือหมายเลข N N